นี่มึงมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิมึงมาดิมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นาเหี้ย ไหนบอกเบาๆอ่ะ
ต่อหน้าเจ้า
เอาเหรอ
ต่อหน้าเจ้า
ยังดีนะหลวงชาญ
มึงไปโจรสภาพไหน
ที่เราเนี่ยไหวตัวทัน
มึงไปโจรสภาพไหนกูบอกมึงว่าอะไรให้ข้าเจ้ามึงมาเจ้าไหมไปนั่งฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อพ่อพ่อไหนแกบอกว่าเงื้อแรงๆ เงื้อเบาๆลงค่อยๆเหรอ
ต่อหน้าเจ้า
นี่มันแรงนะพ่อ
เฮ้ยต่อหน้าเจ้าว่ะ
ตอนหน้าเจ้า
ต่อหน้าเจ้ามาดิเลยมึงมาดิเลยมาดิไปหาเจ้า
ยังดีนะหลวงชาญที่เราไหวตัวทันถ้าเราไหวตัวไม่ทันเราคงตายไปแน่แท้
ถวายพระคมไปยัง
กระหม่อมคิดว่าไอ้ขุนโจรเนี่ยมันต้องหนีไปไกลแล้วพะยะค่ะ
พระองค์พระยาค่ะกระหม่อมฉัน
มันจะหนีไปไกลหรือไงวะ
พระองค์พระยาค่ะกระหม่อมฉัน
แล้วจะทำยังไงถึงจะจับตัวมันได้วะเนี่ย
กระหม่อมฉันกระหม่อมฉันจับโจรมาได้แล้วพระยาค่ะพระองค์ท่าน
กระหม่อมคิดว่าไอ้โจรต้องหนีไปไกลแล้วพะยะค่ะ
แต่กระหม่อมฉันจับโจรมาได้แล้วว่าพระองค์ท่าน
แต่เราต้องการอยากได้
ไปไกลแล้วพะยะค่ะ
แต่กระหม่อมฉันมาได้พระยาค่ะ
ตัวมัน
ไปแล้วพะยะค่ะ
กระหม่อมฉันมาได้พระยาค่ะ
ไป
มาแล้วพระยาค่ะ
เดี๋ยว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 
มาแล้วพระยาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หน้าเหี้ย พ่อกับลูกทำงานกันเป็นทีมเลยเนาะ
เดี๋ยวกูโทษไอ้โยงไม่ได้อะไอ้โทษเจ้าไม่ได้ไอ้โยงมันเสือกสูงไป มันเลยไม่ตรงมึงทีหลังมึงต้องยกอย่างนี้
อุ้ย นี่ก็ นี่ก็นั่งไขว่ห้างรอเลยเนาะ หาย
เขาเรียกว่าหน้าไม่รับเท้า
ขนาดตีนกูยังหนีหน้ามึงอ่ะ
ถวายพระคมพระยะค่ะ
มึงเองหรือวะที่ลอบปลงพระชนกูเพราะฉะนั้นแล้วมึงอย่าอยู่เลยมึงไป
ใช่ไหม พ่อพ่อ
เฮ้ย
พ่อ
เฮ้ย
พ่อพ่อพ่อช่วยด้วยพ่อ
ไอ้
มึงเรียกใครพ่อวะ
พ่อ พ่อฉันจะตายแล้ว
เดี๋ยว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 
ไอ้
ลูกมึงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวนี่นี่ใช่พ่อมึงไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้ใช่พ่อมึงไหม
พ่อฮะ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่พ่อมึงเหรอ
ไม่ใช่พ่อ
อ่ะแล้วพ่อมึงไปไหนอ่ะ
พ่อผมตายไปแล้ว
เอ้าพ่อมึงไปอะไรตายอ่ะ
กัดกับหมาสู้หมาไม่ได้ตายไปแล้ว
สมควรตายพ่อมึง
พ่อตายแล้วเฮ้ยวิตายแล้วพ่อวิจะตายยังไม่ได้รับเงินดิจิทัลเลยจะตายซะแล้ว รอรับเงินดิจิทัลก่อนพ่ออยากได้เงินดิจิทัล
ตกลงจะเอายังไงกับมันดีหลวงชาญ
อยาก อยากจะได้เงินดิจิทัลก่อนพะยะ
พระองค์พระยะค่ะ เราก่อนที่จะฆ่ามันเราควรจะไต่ถามก่อนว่าเหตุผลอะไรมันถึงมาฆ่าพระองค์พระยะค่ะพระองค์ถามก่อนพระยะค่ะ
ดี ถ้าอย่างนั้นกูจะถามมึง
ถามสักทีจะลืมอยู่แล้ว
ต่อจากนี้กูจะถามมึงเป็นข้อข้อ
ถามเป็นคำคำที่
ทำไมต้องเป็นคำคำวะ
จะซ้อมมากับพ่อถามเป็นคำคำ
ไอ้
แล้วเจ้า
เอาชิบหายมีบังคับเจ้าถามเป็นคำๆด้วย
เจ้าถามเป็นก็ข้อแล้วฉันจะจำได้ไหมพ่อ
ไอ้ควายคำคำโอโคเหมือนไก่โง่
ฮะ
เออ
ถามยังไงเป็นคำคำหรือข้อข้อ
ถามเป็นคำคำ
เอาคำคำก็ได้เดี๋ยวลืม
มึงมาจากไหน
ชื่อไอ้เขียว
เฮ้ย
กับเจ้าเขาขาถามเลยอะ
มันประสาทบอกว่าเนี่ยเนี่ย
เขาทำไมไม่ถามข้อแรกก่อนแล้ววะ
มึง มึงโง่หรือมึงบ้าดิควาย เจอแก้ว
กูถามว่ามึงมาจากไหน
ชื่อไอ้เขียว
เฮ้ย หูมึงเป็นอะไรเฮ้ย เขาถามว่ามึงมาจากไหนมึงบอกตอนไปที่คำมังคำมัง
มึงชื่ออะไร
ขมัง
ไอ้
เอาไอ้ทิพหายพอถามชื่อ
ไอ้นี่ยังไงแล้วเนี่ย
ไอ้ไอ้ควายเอ้ย
มึงชื่ออะไร
ไอ้ควาย
เฮ้ย
กูเพื่อนเล่นมึงหรือไงเนี่ย
ไม่
พ่อเฮียชื่ออะไรเนี่ย
บทบาทเหลือเกิน
กูชื่ออะไรอะพ่อกูชื่ออะไร
มึงชื่อไอ้เขียวมาจากขมัง้
โอ
เออ
กูชื่อขมังมาจากไอ้เขียว
มึง
ไอ้สิบ
เดี๋ยวกูฟันหัวแบะ มึงชื่ออะไร
ชื่อเขียว ชื่อเขียวชื่อเขียวกูชื่อเขียวกูชื่อเขียว
มึงมาจากไหนวะ
กูชื่อเขียวกูตื่นฮะ
มาจากไหน
ขมัง มาจากขมังเฮ้ยเจ้าดุ
แล้วมาฆ่ากูทำไม
มีคนว่าจ้าง
ใครว่าจ้างมึงวะ
พ่อ
พ่อไหนมึง
พ่อพ่อไม่ได้ว่าจ้างพ่อไม่ได้เจ้า
กูถามว่าใครว่าจ้าง
เฮ้ยเจ้าอย่าดุเด้เฮ้ย
เสียงเจ้าก็น่ากลัวเหลือเกิน
เฮ้ย
พระองค์พระพระพระองค์ค่อยๆอย่าไปตะคอกขนาดนั้นพระค่ะ
มึงจะ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเดี๋ยว
เรา
ทำไมอ่ะ
มันสั่งให้กูตะคอกเนี่ยกูเจ็บคอหมดแล้วเนี่ย
เราเป็น เราเป็นเจ้าเราเป็นพระเอกเอาแบบนุ่มๆนวลหน่อยพระค่ะ
อย่าเสียงดังมากเดี๋ยวไก่เอเอตื่น
เออ
ไอ้ที่หาถ้าเป็นไก่ไข่ไก่ไข่ฟอร์หมดแล้วเนี่ย
เออ
ดีนะเป็นไก่ตีเขาว่า
อืม หงอยไปแล้วมั้งเจอเสียงพระเอกเข้าไป
กูถามว่าใครว่าจ้างมึงวะ
หลวง หลวงอะไรวะ
ลงชาลงชาลงชา
ฮะ
ใครว่าจ้างมึง
หลวงหลวงตา
เฮ้ย
จะบ้าหรือไงเราหลวงตา
หลวง
ไอ้เวรเอ้ย
กูถามว่าใครว่าจ้างมึง
อ๋ออ๋อ ไอเวนเป็นคนว่าจ้าง ไอเวนมันจ้างไอเวน
ไอ ไอเวนไหนมึงเล่า
ไอเวนไอเวนพี่ชายตะหว่าง
อืม
ตะหว่าง
ใครว่าจ้างมึง
ตะหว่างหัวหยุด
ผัวยยุทธเนี่ยคือใครวะเนี่ย
มึงนี่มันเลอะเทอะจริงๆเลย มึงเอาในเรื่องสิ ใครว่าจ้าง
หลวงหลวง
หลวงอะไร
หลวงชาญ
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 เยี่ยมมาก
หลวงชาญ
ถ้าในเมื่อมึงบอกว่าหลวงชาญเป็นคนว่าจ้างมึงแล้วแล้วก็ ในสถานที่แห่งนี้มีหลวงชาญอยู่หรือไม่
มีป่าวะพ่อไม่มีอะ
ไป มึงบ้าปะเนี่ย
ปะปะปะมึงมาเป็นไอ้เขียวเองปะ หายรู้ดีจัง กูเป็นไอ้เขียวมึงจะมารู้ดีกูไงพ่อ
มี มึงจะบอกว่ามี
เฮ้ยอย่างงานหน้ามึงเป็นไอ้เขียวนะดูก็เป็นตัวมึงเอง กูจะให้บ้ายิ่งกว่ามึงอะ ชื่ออะไรบอกเรามานะ
เฮ้ยไอ้ดันเจ้า
ไอ้เงาหัวขาดกูเป็นเจ้านะเนี่ยเพื่อนเล่นมึงเหรอ
พยาค่ะ
ในสถานที่แห่งนี้มีหลวงชาญหรือไม่
มี
ถ้าบอกว่ามี
เออ
ลองชี้ตัวให้เราดูซิว่าคนไหนคือหลวงชาญ
คนไหนวะ
คนไหนวะ
คนไหน
ชี้สิวะ
นี่มึงคิดว่าเป็นแดนเซอร์เหรอมึงมาสายโตโชว์เนี่ยไอ้จิ๊บเผย
มึงดูนิ้วกูดิ
คนไหนหลวงชาญ โอ้โหกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าคนไหนหลวงชาญชี้
นี่ถ้าเป็นเรื่องจริงขึ้นศาลเนี่ยไอ้จิ๊บเผยโดนประหารตั้งแต่คำถามแรกแล้วเนี่ย
คนไหนว่าหลวงชาญชี้ตัวมาเดี๋ยวนี้
โอ๊ย
มึงเป็นอะไรกันเนี่ยพ่อลูกมึงเนี่ย
คนไหนหลวงชาญ
เอ้ยเอ้ยจะ
ชี้ตัว
ถีบแม่งเลย
ขอชี้ถีบแม่งเลย
เฮ้ยจะถีบใครแล้วน่ะ
มึงจะถีบใครวะ
ป่าพยาค่ะ
คนไหนหลวงชาญชี้ตัว
คนนี้ คนนี้พยาค่ะ
เอ
ไอ้หลวง
ฮะ
อ
ชาญไอ้บัดซบ
คือคนนี้
ขุนคลัง จับตัวหลวงชาญจับเป็นไม่ได้จับตาย
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะ